โรคความดันโลหิตสูง ภัยเงียบตัวร้าย ไม่รู้สึกนั้นก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะครับ เป็นภัยร้ายที่มีความยิ่งสูงก็ยิ่งเสี่ยง คุณรู้หรือเปล่าครับว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าการเป็นโรคก็คือ การที่เราไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม่มีอาการ โรคความดันโลหิตสูงเลยถือว่าเป็นภัยเงียบที่น่ากลัว เนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่นั้นที่มีความดันโลหิตสูงเล็กน้อย ถึงปานกลางนั้นมักจะไม่มีอาการใดๆ หากไม่ไปตรวจดูก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นโรคนี้ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ หากปล่อยไว้นานแล้วไม่ได้ทำการรักษา จนความดันโลหิตสูงเกิน ก็จะส่งผลร้ายต่อร่างกายที่มากกว่าที่คิด อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดไปเลี้ยงไตไม่เพียงพอ ก็จะเกิดโรคไตวายเรื้อรัง หรือหัวใจขาดเลือด ก็จะทำให้หัวใจวายนั้นหยุดทำงาน แล้วก็อาจจะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เกิดอาการหลอดเลือดตีบหรือโป่งพอง ไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกาย แล้วก็เส้นเลือดที่มาเลี้ยงจอประสาทตาผิดปกติ และทำให้จอประสาทตาเสื่อมได้เช่นกัน โรคที่ไม่มีสัญญาณเตือนภัยแบบนี้ ยิ่งต้องหมั่นดูแลและรักษาตัวเองให้ดีก่อนที่จะสายเกินแก้ และเริ่มต้นครับด้วยการปรับพฤติกรรมวันละนิด เพื่อพิชิตและเอาชนะความเสี่ยงดังต่อไปนี้ก็คือ 1. ลดการทานเค็ม 2. งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. งดสูบบุหรี่ ข้อที่ 4 ก็คือไม่เครียด แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากหมอดี